ในทุกชีวิตไม่มีใครหนีพ้นความเปลี่ยนแปลง บางวันเรายิ้ม บางวันเราร้องไห้ บางครั้งมีคนเข้าใจ บางครั้งก็ต้องอยู่ลำพัง นี่คือธรรมดาของชีวิต แต่สิ่งที่เราทำได้ คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างสงบ เพราะความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทัน และไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งรอบตัว เมื่อใจไม่ยึดติด ความสุขก็ไม่หนีไปไหน เมื่อใจไม่ต่อต้าน ความทุกข์ก็ไม่อาจครอบงำเราได้ การฝึกใจให้สงบ ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องรอให้เงียบ หรืออยู่ในที่วิเวก เพียงเริ่มจากการรู้ลมหายใจของตนเอง รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจออก นั่นคือการกลับมาบ้านของใจ เมื่อใจอยู่กับลมหายใจ มันจะค่อยๆสงบลง เหมือนผืนน้ำที่นิ่งพอจะสะท้อนเงาได้ชัด เราจะเห็นอารมณ์ ความคิด ความกลัว ความอยาก แต่แทนที่จะตกใจหรือผลักมันออก เรากลับแค่รู้ แล้ว วาง ใจที่รู้เท่าทัน ไม่ใช่ใจที่ต้องเก่งกว่าใคร แต่คือใจที่อ่อนโยน พอจะยอมรับทุกสิ่ง แม้จะมีความเศร้า ความเหนื่อย หรือความผิดหวัง ก็สามารถมองมันด้วยเมตตา และความเข้าใจ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่คอยเตือนให้เรากลับมามองภายใน ว่าจริงๆแล้วเรากำลังยึดอะไรไว้ กำลังคาดหวังอะไรที่เกินจริง เมื่อเราเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลาย เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนชั่วคราว สิ่งที่มีวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจหมดไป คนที่อยู่วันนี้ วันหนึ่งก็ต้องจากกัน เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างลึกซึ้ง ใจจะค่อยๆเบา ความเบาไม่ใช่เพราะเราไม่มีปัญหา แต่เพราะเราไม่ยึดปัญหาไว้แน่นเกินไป เมื่อใจเบา โลกทั้งใบก็เบาตาม สิ่งเดิมที่เคยทุกข์ก็กลายเป็นเรื่องเล็ก สิ่งที่เคยโกรธก็กลายเป็นบทเรียน สิ่งที่เคยกลัวก็กลายเป็นความเข้าใจ การปฏิบัติธรรม ไม่ใช่การหนีโลกแต่คือการอยู่ในโลกอย่างเข้าใจทำสิ่งเดิมๆด้วยใจใหม่ พูดด้วยสติฟังด้วยเมตตาใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความรู้ตัวธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดแต่มีอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกอย่างก้าวทุกความคิดหากเรารู้จักมองด้วยใจที่ตื่น เราจะเห็นความสงบอยู่ในทุกสิ่งรอบตัว เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ใจจะไม่หลงไปกับอดีตและไม่กังวลกับอนาคตเพราะอดีตผ่านไปแล้วและอนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่มีอยู่จริงคือขณะนี้ และขณะนี้เองคือที่ตั้งของความสงบให้เราหยุด รับรู้ลมหายใจช้าๆปล่อยให้ใจค่อยๆวางสิ่งที่แบกไว้ แล้วเราจะพบว่าความสงบ ไม่ต้องค้นหาที่ไหนเลย มันอยู่ในใจเราเสมอ เพียงแค่กลับมาเห็นมันเท่านั้น เมื่อใจเริ่มสงบเราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้น สิ่งที่เคยดูสำคัญ กลับกลายเป็นเรื่องเล็ก สิ่งที่เคยทุกข์กลับกลายเป็นครูที่มอบปัญญาความสงบไม่ใช่จุดหมาย แต่คือหนทางเพราะทุกก้าวของสติคือก้าวแห่งการตื่นรู้ทุกลมหายใจ คือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จงใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยน ไม่เร่งรีบไม่ผลักไส ไม่คาดหวังเกินจำเป็น เมื่อเราอยู่กับสิ่งที่เป็นโดยไม่ตัดสิน ใจจะค่อยๆเปิดกว้างและเข้าใจมากขึ้น ลองมองดูชีวิตของเราอย่างละเอียด สิ่งใดที่เคยทำให้โกรธวันนี้อาจทำให้ยิ้มได้ สิ่งที่เคยกลัววันนี้อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจ เพราะทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะเริ่มเห็นความงามของความเรียบง่ายความสุขไม่ได้มาจากการมีมากแต่มาจากการรู้จักพอและรู้คุณในสิ่งที่มีทุกลมหายใจ คือของขวัญทุกเช้าที่ลืมตา คือโอกาสใหม่ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยปราศจากความรู้ตัว เพราะเวลาคือสิ่งที่ไม่มีใครเรียกกลับมาได้การฝึกใจให้สงบเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวันต้องอดทนต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าคาดหวังว่าผลจะออกทันที แต่ขอให้มั่นใจว่าถ้าเราดูแลใจด้วยสติและเมตตา ผลแห่งความสงบจะผลิบานแน่นอน เมื่อใจสงบ เราจะไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะเรารู้แล้วว่าความสุขแท้จริง เกิดจากการอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ ในที่สุดชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องของการได้หรือเสีย แต่คือการเห็น เห็นทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น เห็นความเกิด เห็นความดับ เห็นความว่าง และยอมรับสิ่งเหล่านั้นด้วยใจที่สงบ เมื่อเห็นได้เช่นนี้ ความทุกข์ก็คลาย ความกลัวก็หาย เหลือเพียงความนิ่ง ลึกและอบอุ่นจากข้างใน ขอให้ทุกคนกลับมาดูแลใจของตนเอง ให้อภัยตัวเอง ในสิ่งที่เคยผิดพลาด ให้อภัยผู้อื่นในสิ่งที่เคยทำร้าย และเดินต่อไปอย่างเบาใจ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใครหรือสิ่งใด แต่อยู่ที่ใจที่เข้าใจและวางได้เท่านั้นเอง เมื่อเราเริ่มฝึกใจให้หยุดนิ่ง เราจะเห็นว่า ความสุขไม่เคยอยู่ไกลเลย เพียงแต่ที่ผ่านมา เราอาจมองข้ามมันไป ใจที่สงบจะมองเห็นความงามของสิ่งรอบตัว แม้เพียงเสียงลมหรือรอยยิ้มเล็กๆ ก็ทำให้รู้สึกอิ่มเอม การรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ได้ทำให้เราหยุดรู้สึก แต่ทำให้เรารู้จัก รู้สึกอย่างมีสติ เมื่อโกรธก็รู้ เมื่อสุขก็รู้ แต่ไม่หลงไปกับมัน เพราะทุกอารมณ์ล้วนเกิดแล้วดับ เหมือนเมฆบนฟ้า ใจแท้ของเรายังคงนิ่งและสว่างอยู่เสมอ ในความเงียบ เราจะได้ยินเสียงของใจ เสียงที่บอกว่าไม่ต้องการอะไรเลย นอกจากการยอมรับและการอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เป็นใจก็คลาย เมื่อใจคลาย ความสงบก็เกิด การให้อภัยไม่ใช่เพียงปล่อยวางผู้อื่น แต่คือการปลดปล่อยตนเองจากความเจ็บปวดที่แบกไว้ เพราะเมื่อวางเราจะเบา และเมื่อใจเบา เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต สุดท้ายหนทางแห่งความสงบภายใน ไม่ใช่การเดินหนีโลก แต่คือการหันกลับมามองใจ เมื่อเข้าใจโลก ใจจะไม่หวั่น เมื่อเข้าใจใจ โลกทั้งใบก็สงบได้ ความคิดเกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลา บางความคิดทำให้เรายิ้ม บางความคิดทำให้เราทุกข์ แต่สิ่งสำคัญ ไม่ใช่ว่าเราคิดอะไร สิ่งสำคัญคือ เรารู้เท่าทันความคิดนั้นหรือไม่ เมื่อเราหลงไปกับความคิด เราจะถูกมันพาเดินวนในอดีต หรือหลงฝันถึงอนาคต แต่เมื่อเรารู้เท่าทันความคิด เราจะไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป ลองมองดูความคิดเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องจับ ไม่ต้องผลัก แค่ดูเฉยๆ แล้วจะเห็นว่ามันมาเองและจากไปเอง ใจที่เฝ้ามองความคิดได้อย่างสงบ คือใจที่เริ่มมีอิสรภาพ เพราะมันไม่ถูกความคิดควบคุมอีกต่อไป การภาวนาไม่ได้หมายถึงการไม่คิด แต่หมายถึง การเห็นความคิดโดยไม่หลงตามมัน เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ความสงบจะค่อยๆปรากฏ ไม่ใช่เพราะไม่มีความคิด แต่เพราะใจไม่ยึดกับความคิดนั้นอีกแล้ว ในชีวิตไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบ เราอาจพยายามทำดีที่สุด แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาด บางครั้งก็เจ็บปวด บางครั้งก็เสียใจ แต่สิ่งเหล่านี้คือธรรมดาของมนุษย์ การยอมรับความไม่สมบูรณ์ ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเห็นความจริงอย่างอ่อนโยน ว่าเราทุกคนล้วนอยู่ในระหว่างการเรียนรู้ เมื่อเรายอมรับตนเองได้ เราจะเข้าใจผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ไม่รีบตัดสิน ไม่เร่งโทษใคร เพราะรู้ว่าแต่ละคนก็มีเส้นทางของตนเอง ความเข้าใจนี้จะค่อยๆทำให้ใจอ่อนโยน และอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเรามองโลกด้วยความเมตตา เราจะเริ่มเห็นความงาม แม้อยู่ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์ และนั่นเองคือความสงบที่แท้จริง หลายคนเข้าใจคำว่าปล่อยวาง ว่าคือการไม่สนใจ แต่แท้จริงแล้วปล่อยวางคือการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จนไม่ต้องแบกอีกต่อไป นะ เมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุและมีผล ใจจะไม่ดิ้นไม่อยากควบคุม เพราะรู้ว่าโลกหมุนไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องของความเฉยยฉา แต่คือความสงบที่เกิดจากปัญญา เพราะเมื่อเข้าใจแล้ว ใจก็วาง และเมื่อวาง ใจก็เป็นอิสระ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเสียไป กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเบาขึ้น บางสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นต้องมี พอไม่มีแล้วกลับพบความสบายอย่างแท้จริง ปล่อยวาง ไม่ได้หมายถึงไม่รักแต่คือรักอย่างเข้าใจ รักโดยไม่ยึดถือรักโดยไม่ต้องได้อะไรตอบแทน เมื่อใจรู้จักวาง สิ่งรอบตัวจะค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน เราจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกก้าวที่เราเรียนรู้จะวาง ในยุคที่ทุกสิ่งหมุนเร็ว เรามักถูกสอนให้แสวงหาสิ่งใหญ่ แต่ในความเป็นจริง ความสุขแท้มักเกิดจากสิ่งเล็กๆสิ่งที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ได้ยินเสียงนกยามเช้า ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักได้ลมหายใจลึกๆที่สงบใจเราได้ ก็เพียงพอแล้วสำหรับคำว่าสุข เรามักคิดว่าความสุขอยู่ในอนาคตแต่ความสุขจริงอยู่ตรงนี้ในปัจจุบัน อยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่ในสิ่งที่เราทำ ด้วยใจที่ตื่นรู้ เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบชีวิตกับใคร เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนเองมี และเมื่อเราขอบคุณในทุกสิ่ง ใจเราจะอ่อนโยนและอบอุ่นขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความสุขไม่ต้องมากแต่ต้องจริง ไม่ต้องยิ่งใหญ่แต่ต้องอยู่ในใจ เพราะหัวใจที่สงบ คือบ้านของความสุขที่แท้จริง ความเมตตา คือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องดัง แต่เมื่อออกมาจากใจจริง มันจะส่งต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมตตาเริ่มจากใจเราเอง เริ่มจากการไม่โทษตัวเองในสิ่งที่พลาด เริ่มจากการยิ้มให้ตัวเองในวันที่เหนื่อย แล้วค่อยส่งต่อความอบอุ่นนี้ให้ผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราจะเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น เพราะทุกคนล้วนผ่านความเหนื่อยความกลัวความไม่แน่ใจ และในความเหมือนกันนี้เอง เราจะเห็นความเป็นมนุษย์ในกันและกัน เมตตาไม่จำเป็นต้องพูดเสมอไป บางครั้งแค่การมองด้วยความเข้าใจ หรือการไม่ตัดสินใครในทันที ก็เป็นเมตตาที่มีคุณค่าแล้ว เมื่อเราใช้ชีวิตด้วยเมตตา ใจจะสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะความเกลียดชังไม่สามารถอยู่ร่วมกับเมตตาได้ เหมือนความมืดไม่อาจอยู่ร่วมกับแสง ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราทำสิ่งยิ่งใหญ่เสมอไป แต่ต้องการให้เราทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจที่รู้ตัว การรู้ตัวคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ขณะกินก็รู้ว่ากำลังกิน ขณะเดินก็รู้ว่ากำลังเดิน ขณะพูดก็รู้ว่ากำลังพูด นี่คือการฝึกสติอย่างแท้จริง เมื่อเราทำสิ่งเดิมๆด้วยใจที่รู้ตัว สิ่งเล็กน้อยจะกลายเป็นการปฏิบัติธรรม เพราะทุกอิริยาบถคือโอกาสแห่งการตื่นรู้ ชีวิตที่มีสติ คือชีวิตที่ไม่หลงทาง เมื่อใจรู้ตัว ใจก็ไม่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ก็ยังมีความนิ่งอยู่ภายใน การมีสติไม่ใช่เรื่องของศาสนาใด แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพราะเมื่อเรารู้ตัว เราจะไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายคนอื่น และไม่หลงลืมความจริงของชีวิต สุดท้าย การรู้ตัวคือการกลับบ้านของใจ คือการหยุดเร่ร่อนในความคิด และกลับมาสู่ความสงบที่อยู่ภายในเรามาตลอด